สวัสดีครับ ฮัลโหล เปลี่ยนบรรยากาศมาไลฟ์ข้างบน ทำอะไรอ่ะวาดรูป ไม่มีอะไรก็นั่งวาดรูป นิดหน่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม คือจริงๆอ่ะมีคลิปให้ตัดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปตัดตอนบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าอยากนั่งวาดรูปชิลๆมากกว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาไลฟ์ YouTube คือใช่ค่ะจะกลับมาทำ YouTube อีกรอบแล้ว TikTok ทิ้งไหมไม่ทิ้ง ขอแค่เดินเรื่อง YouTube ผ่านเรื่องนึงก็เดี๋ยวกลับมาทำเลย คลิปดองเยอะมาก เต็มเครื่องละ หนักเครื่องมากเวอร์ <laughs> เอ๊ะ อันนี้ทุกคนได้ยินเสียงเราปะ เผื่อเราตั้งกล้องต่ำไป กินข้าวเที่ยงจังครับ ยังเลย
What, Cameron? I'm not. Get the bird! Where did you get a squirrel from? Cameron?
ข้าวเที่ยงยังไม่กิน น่าจะอาบน้ำก่อนแล้วค่อยกิน เพราะว่าตื่นเช้ามาแค่ล้างหน้าแปรงฟันอย่างเดียว แล้วก็กินข้าว แล้วก็นั่งวาดรูปยาวๆ ผมกินข้าวผัดปูอยู่ อร่อยไหมพี่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ฉันไม่รู้ อย่างว่าแหละ YouTube เราไม่ได้ active อะไรนานด้วย มันก็เลยหายไปเลย ช่วงช่วงนี้มีแต่มาข้าวผัดปูและส่งมากิน สวัสดีคนดูสิบหกคนค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คนดูสิบหกคนใน YouTube ทั้งหลาย อยากกลับมาทำ YouTube เพราะว่าช่วงนี้ยังว่างอยู่ ช่วงนี้เรายังว่างอยู่ก็เลยอยากกลับมาทำ YouTube สวัสดีน้องป๊อป เปล่าหรอกเสียดายเงินเพราะว่า เงินคาในบัญชี Google AdSense เยอะมากแต่ว่า ถอนไม่ได้ อืม ไม่อยากอดตายแล้วกำลังเดินเรื่องให้ติ๊กเอ้ย <laughs> TikTok ว่ะกำลังเดินเรื่องกับอี YouTube อยู่ ขอให้ผ่านสักทีฉันจะได้กลับมาทำ YouTube ต่อ อย่างน้อยปีนี้น่าจะมีเวลาว่างเยอะกว่าน่าจะสร้างตัวเองได้ละ ถามว่ามีเวลาว่างได้ยังไง เอ๊ะถามว่าฉันรู้ได้ไงตัวเองมีเวลามีเวลาว่าง ดูจากการที่มีเวลามานั่งวาดรูปเนี่ยแหละ ถ้ามีเวลานั่งวาดรูปแสดงว่าว่างละ สวัสดีสวัสดีค่ะคุณเอนวี่ คุ้นๆจัง โปรไฟล์นี้คุ้นๆจัง อรุณสวัสดิ์อะไรติดหน้าวะเนี่ย กลับมาเลยครับรอดูคลิปใหม่อยู่ รอทำคลิปใหม่เหมือนกันคอมผมขึ้น no single มีวิธีแก้เองไหมครับ no single ไม่มีสัญญาณไม่มีสัญญาณเรื่องอะไรอะพี่ สวัสดีครับอ้ายตอนนี้ที่มอผมมีงานพรุ่งนี้ผม มอผมเรียนออนไลน์กันอุ้ย สวัสดีครับน้องป๊อปเป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้ขึ้นมหาลัยแล้วเหรอ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรกันนานมาก อย่างว่าแหละพี่เปลี่ยนสไตล์ช่องด้วยจอมันขึ้น no single แล้วก็ดับ ไม่มีสัญญาณมันไม่มีสัญญาณอะไรนั่นแหละประเด็น อันนี้หนูว่าพี่โดน่าจะต้องไปหาดูใน YouTube แล้ว ก่อนหน้านั้นไปทำอะไรมา คุ้นจากไหนไม่รู้แต่คุ้นเหมือนเคยส่อง
ออกจากห้องแล้วบอกด้วย
ตื่นมาก็เป็นเลยครับ เป็นเลยเหรอ แค่ตอนแรกมันติดห้าวิแล้วก็ดับ คอมวิโดคอมโดห้าวิป่ะ ดีขึ้นครับ แต่ตอนแรกมีหลายอย่างเลยได้เพื่อนใหม่ได้ประสบการณ์ขึ้นเยอะนี่แค่ปีหนึ่งนะ ใช่ โอ้ยคนดูยี่สิบคนเหรอใน YouTube อะ แต่ระบบไลฟ์ YouTube มันดูกากนะ ไม่รู้ดิ ยังมีครั้งหนึ่งเลยที่เม้นไม่ขึ้น ฉันก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น
Oh my god.
<chuckles> แป๊บนึงนะจ๊ะ คลิปกลับมาทำจะลงเป็นคลิปอะไรดี คืออยากทำคลิปเล่าเหมือนกันนะว่าตัวเองหายไปไหนจาก YouTube ทำดีกว่า ขอให้ใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยอย่างมีความสุขนะคะ ส่วนตอนนี้พี่อยากจบแล้ว ขอบคุณค่ะ อยากจบแล้วค่ะ อะไรอะ ถ้าผมไม่มีคอมผมจะอยู่ไง ไม่ต้องอยู่ อยู่ไม่ได้ แต่พอแก้สเปมก็ติดติดดับดับแล้วครับ แต่จอ no single ตลอดเวลา ถ้าผมไม่มี ถ้าผมไม่ดูแล้วผมแนะนำให้ขยับสายต่อจอดี ก็น่าเป็นที่สายต่อจอนะพี่ ถ้าไม่ใช่สายต่อจอ น่าจะเป็นสายที่จอไปเสียบกับคอม เขาเรียกอะไรอะ เอช ดี เอ็ม ไอ I don't know นั่นแหละ ระวังดีๆ YouTube บั๊กเมื่อไหร่บอกด้วยนะคะ ถ้าคือคอมเมนต์ไม่ขึ้น อ๋อ มงกุฎนี่คือ top fan เหรอ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็น top fan อะไรเงี้ย Membership กูยังไม่ได้ทำเลยใน YouTube ไม่ได้ทำอะไรเลย YouTube อะ <chuckles> หรือแค่ว่าทำแล้วได้เงินปุ๊บก็คือหายไปเลย ผ่านเกณฑ์การได้เงินปุ๊บกูหายไปจาก YouTube เลย กูไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าช่วงนั้นเจ็บตัว เจ็บตัวเสร็จปุ๊บ หันไปทำ TikTok แทน ทำ TikTok เสร็จปุ๊บ ทำไปเล่นๆ ไม่ได้กะเอาแบบให้ TikTok มันดัง สรุป TikTok ดัง ปูม งานเข้า TikTok แล้วก็หายไปเลยใน YouTube เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน ถ้าพี่ยังไลฟ์ผมจะอยู่กลับมานะครับ ได้ค่ะ ไปดีๆนะคะ เดินทางปลอดภัย ได้ดีมีแต่รูปเกียร์ไม่อยากเสีย <chuckles> ระวังนะคะ ตอนนี้ก็ไดซีหนูน่าจะมีปัญหาแหละ ไดซีหนูมันขึ้นฟ้องแบบ repairing บ่อยมาก น่าจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนละ แล้วก็แพงดิไดซีอ่ะ ไดซีมันเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู อ่ะ แพงชิบหาย
อืมเขาเขาเขาต้องรวมเขาเขาชื่อกลางเหรอ S Secret เขากำลังหาอยู่ไอ
อือฮึ ไดซี ผมเป็น SATA ปกติครับ
S Secret อยู่นะ
ไดซี ไดดีเป็น SATA ปกติ
อ่า
แต่ไดซีหนูเป็น
เราต้องเช็คชื่อรายคนเลยวันเนี้ย
เอส เอสดีเอ็มทู แล้วก็ไดอื่นๆก็เป็น SATA ปกตินี่แหละค่ะ
อืม
แต่ไดซีเสือกมีปัญหา เป็นไดที่ไว้ลง Windows ขอบคุณค่ะ เป็นหรือไม่เป็นนะ
เขาเคยเขาเคยลองเอาไฟล์ Excel ไว้ ChatGPT แล้วมันเด้งกลับมาบอกว่ามันไม่สามารถอ่านได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาน่าจะมีอีกเว็บนึงด้วยนะ
อืม
His compare
ว้า ค่อยๆหาเวลาเปลี่ยนครับ มีเงินค่อยเปลี่ยน
เราจะเอาเราจะอันนี้เว็บนี้เป็นเห็นไหมมันจะมี list A กับ
ตอนแรกจะเปลี่ยนตั้งแต่ตอนปิดเทอมแล้วแต่ปิดเทอมพ่อบอกค่อยค่อย
list B เราสามารถมา compare ได้ เอา list
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย
เอาอันแรกก่อนเลย
สรุปมีเงินแต่ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
อันที่หนึ่งก่อนเลยไอ้เขาที่ชื่อชาญเนี่ยคือ
สรุปเงินที่อยู่ตอนปิดเทอมก็มาอยู่กับ iPad เรียบร้อยกับอันนี้แล้ว
คือเขาใส่มาแค่ชาญเนี่ยแต่เขามีชื่อจริงนะเราเอาชื่อจริงเขามาใส่แทนชาญดีไหม
กลับมาหนทางวาดรูปต่อ เพราะว่า ตัดคลิปไปตลอดมันก็เบื่อไง
หรือหรือหรือ
ลองดู
เขาอยากชื่อชาญเพราะว่าในในในไอในในไอรายชื่ออะรายชื่อเก็บข้อมูลเขาก็ชื่อชาญเฉยๆนะ
เคยร้องขอเสียเวลา ทั้งทั้งที่เธอไม่เห็นค่า
ได้ได้
คือจริงๆอ่ะฉันก็อยากแบบ
คือเขากลัวเขาจะแบบ hiss แบบอ้าวอะไรวะกูใส่ชาญ
เห็นถามต้นตอนไลฟ์ว่าข้าวผัดปูอร่อยไหมครับ
คือคือในในฟอร์มเขามีตัวอย่างว่า
งั้นงั้นครับสู้ข้าวผัดหมูไม่ได้
เพราะ เราเราก็เราก็ย้ำแล้วก็ว่าว่า real name only
ฉันกินข้าวผัดปูล่าสุดเมื่อสองสามปีที่แล้ว
นะดูนะ เอ่อ workshop level ฟอร์มไม่ไม่ต้องไปดูไอ
หลัง จากนั้นก็ไม่ได้กินเลย เพราะว่า ไม่รู้ว่าหาคนทำข้าวผัดปูอร่อยยากมาก ไม่ แค่ข้าวผัดธรรมดาก็หายากมากแล้ว
ชาญชาญโอเคชาญชาญ
คนที่จะทำข้าวผัดธรรมดาให้อร่อยอะยาก
ไหนเอ่ยไหนวะ
ไม่รู้มีใครคิดถึงไหมใน YouTube เลยมาไลฟ์สดหาก่อน
นี่ปะ
ใครคิดถึงกูบอกด้วยนะคะ
อ่าแป๊บอะไรมันต้องไปเทียบกับไอ้ verify นี่นี่นี่อ่าหกศูนย์เก้าห้าปีหนึ่งนะมันด้านหน้าเป็นหกแปดนี่ไงชื่อจริงเขาเนี่ยอังควงชาญเอาเอาเอานี่ไหมอันนี้คือชื่อตามเขาเอานี่ไหมหรือเขาอาจจะพิมพ์หรือเขาพิมพ์ด้านหน้าแล้วแบบมันมัน
คิดถึงทุกช่องทาง
auto correct ป่ะเพราะว่าเพราะมันมีคำว่าชาญอยู่จริงๆนะแล้วในนี้เขาก็พิมพ์ชาญตัวใหญ่มาเนี่ยอันนี้เขาพิมพ์ชาญตัวใหญ่มันเหมือนด้านหน้ามันหายไปป่ะ
คิดว่าถ้าจะทำทุกช่องทางให้ได้ต้นก็น่าจะต้องรันตัวเองเยอะอยู่พอสมควร
เดี๋ยวเอาเอาชาใส่ก่อน เราจะเปลี่ยนชื่อ
ทำช่อง ใช้
ชื่อในนี้เป็นเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยไหม
แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ใช้ชีวิตยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่กระทบกับเวลาที่เราต้องมีให้แฟนด้วย
ไม่เป็นเป็นเป็น พิมพ์ใหญ่หมดเลยใช่ปะ
ไม่งั้นนะบอกเลย
เออ
แย่แน่ยิ่งห่างไกลกันอย่างนี้แล้วมีเรื่องทะเลาะกันอีกไม่ได้เลย
โอเค ขอ compare list ก่อน
มีผลกระทบทุกอย่าง
นี่คือ list A ต่อมา
ถ้าทะเลาะกับแฟนทีตอนอยู่ไกลๆกันเนี่ย
list B list B ก็คือ
โคตรจะไม่ชอบ
อ่าแบบฟอร์มรายชื่อ
ใช่จะได้ไม่มีปัญหาชีวิตคู่
ก็โอเคขึ้นห้องละ
นี่เพิ่งคืนดีกันนะเนี่ย
item หกสิบห้า item compare list อ่า reduce of the Instagram follower เยเคมีเยอะด้วยเหรอวะ
อืมนั้นก็พอยังอยากตัดคลิปที่ไปเที่ยวกับเกียร์อยู่เลย
อ่า list
แต่แบบคลิปจะครบหนึ่งปีแล้วที่ดองอ่ะเพิ่ง คืนดีกันไปผิดใจอะไรกันมาอีกแล้วนั้นไม่บอกแล้วกันพี่
output for large This burner have input field resulting this ratio without Instagram follower text replacement to คนสั่งมีอยู่หกสิบสี่คนใช่มีอยู่หกสิบสี่คนที่สั่งอันนี้คือรายชื่อทั้งหมดอืม
แต่ว่า
กราฟเออ
เห็นอะไรนะ
โอเคเอ่อ in both list
โอเคครับเองก็ดีแล้ว ที่คุยกันกันใช่
in both list นี่คือ นี่คือชื่อที่ตรง
อีกสามเดือนเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเดี๋ยวก็ได้ไปเจอมัน
in both list มีอยู่ห้าสิบคน
แล้วก็ไปทำคลิปกันต่อ
อืมความแตกต่างสามสิบสี่คืออะไรวะนะ in both list แล้วเขาเขาไปเจอเออเขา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 ตอนนั้นเขาเคยใช้อยู่เขาเคยใช้
ไลฟ์ใน YouTube ไงให้มันได้คลิปเทียบกับเกียร์จะครบหนึ่งปีแล้วเหรอใช่
เอ่อ แสดงอืม
จะครบหนึ่งปีแล้วที่ ต้นยังไม่ได้ไปแตะโฟลเดอร์นั้นแล้วก็นั่งตัดจะครบหนึ่งปีแล้วค่ะ
both list list A อ๋อแพ้แพ้มันมีบางคนที่พิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่หมดมันก็เลยโดนตัดไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนทุกตัวให้ตัวพิมพ์ใหญ่เพราะว่าทำไมจะมันแปลกๆอืมอ๋อ
<laughs> ยังไม่ค่อยมีเวลาไงช่วงนั้นงานที่เกียร์ให้มันเยอะ อย่างว่าคือเราก็อยากตัดไงแต่แบบโอ้โห
ปีสองมาอยู่เจอปีหนึ่ง
เยอะจริงๆงานช่วงนั้น
มันทำให้เป็น all uppercase ทั้งหมดเลยนะ
ปีที่ผ่านมามันเป็นปีกอบโกยหรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องเรียกว่าเป็นปีที่เรียนรู้ชีวิตดีกว่า
ประมาณ
เป็นปีที่ได้เรียนรู้ชีวิตกับบทเรียนอะไรเยอะแยะดี ช่วงปีเนี้ยเริ่มปีเนี้ยเนี่ยรู้ตัวอีกทีหนึ่งผ่านๆไปก็เนี่ยจะผ่านไปแล้วอีกปีหนึ่งไวมาก รู้สึกไวมากเลยนะเว้ยแกแป๊บเดียวผ่านมาแล้ว แบบเฮ้ย ปีที่แล้วกูยัง เป็นเด็กกระเปิกเออเหลออยู่เลย ปีนี้ก็คือแบบโอ้ว้าว
โอ้ my god
อย่างว่าแหละเจอปัญหาเขาเรียกอะไรเจอบทเรียนชีวิตเยอะจัดปีเนี้ย เลยไม่ค่อยได้ active ช่องทางออนไลน์ช่องไหนเลยนอกจากลง story ไอ จี แค่ลง story ไอ จี ก็บุญหัวแล้วอะเออ แค่อัปเดต ไอ จี ใน story อะแค่ story ใน ไอ จี ฉันอัปเดตแค่นี้ก็บุญหัวมากแล้วที่แบบทำให้ทุกคนรู้ว่าเออเนี่ยกูยังไม่ตายอะ
ไม่ใช่ปีสองคืออยู่อยู่ในเอ็มทีหกเจ็ดอะเนี่ยไอเฟิร์นเนี่ย
เติบโตขึ้นมากแล้ว
แบบ เอ็ม ที หกเจ็ดเฉยๆเป็นชื่อ เอ็ม ที เลย
บางทีมันก็บทเรียนมันก็มาถี่เกินมันก็ยากเกิน ชีวิตอะ แทบจะเป็นประสาทตายละ
อะไรนะ
ที่ผ่านมา เดี๋ยวตอนบ่ายเราน่าจะลงไลฟ์ อืมอีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวตอนบ่ายละเดี๋ยวก็ลงไลฟ์ อืมคนดู YouTube มันก็สวิงไปมาเนาะ
อืม
แบบนะ
ไม่เป็นไรแหละ เอ๊ะเขาจะเปลี่ยนยังไงว่ามันมีสูตรอะถ้าพิมพ์สูตรมันต้องสร้าง แล็บใหม่เอา
ใน YouTube ไม่มีใครแล้วเหรอ ก็ก็สมควรอยู่กูไม่อัปเดต YouTube มาจะครบปีละ <laughs> เขินจัง ทำ YouTube แต่ มันไม่มันห่างหายไปนานมากเลยอะ ความฝันความตั้งใจอันแรงกล้าช่วงแรกของต้นในวัยวัยรุ่นตอนต้นคือการเป็นยูทูบเบอร์ และอยู่ๆชีวิตก็พลิกผัน TikTok เสือก ดังกว่า YouTube ก็เลยไปทำตรงนั้นก่อน YouTube มันเหนื่อย เสร็จปุ๊บก็มีงานประจำพอมีงานประจำเสร็จปุ๊บ ยิ่งห่างจากโลกออนไลน์เลยค่ะขอบคุณ TikTok ผลักดันจริง ใช่ เดี๋ยวคลิปแรกใน YouTube Comeback นามน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ MacBook กับ iPad คอนเทนต์ช่วยชีวิตก่อน ทำให้มันถ้าเกิดเราลงยอดวิวไม่น่าจะ ยอดวิวน่าจะขึ้นหลักพันอยู่อะ ไม่น่าจะต่ำกว่าหลักร้อยแน่นอนอะ ถ้าทำอะไรพวกเนี้ย เสร็จปุ๊บเราค่อยไปลงไลฟ์สไตล์ต่อ
เอ๊ะเขาใช้สูตร Excel กันอะเท่ากับอะไรนะ upper
ถือว่า spoil คนในไลฟ์นี้แล้วนะว่าจะทำอะไร คอนเทนต์ช่องน้องต้นคือชอบแนวรีวิวอุปกรณ์ไอทีนะ พี่ชอบแนวรีวิวอุปกรณ์ไอทีไหม <laughs> ดูเพลินๆ แต่หนูไม่มีตังค์รีวิวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> หนูจน ไม่เป็นไรครับ ดูรีวิวแม็กวนๆ <laughs> พี่คะ เรามันคนจนใส่เสื้อ
อ่าโอเคก็ได้แล้ว
ปุ้ยไม่มีตังค์
เคแฟเขาทำเป็น upper cell หมดละ upper character หมดละ อ๋อก็แบบเท่ากับนี้ใช่ไหมเราก็ลากคุมมาเลยเห็นไหมมันตรงกันไปเลย อ่า มันมันต้องสร้างอีกเซลล์เพิ่มหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวนะ insert
คลิปสื่อที่ดูวนๆวนกันอย่างนั้นสนุกดี เออจะบอกว่าช่วงนี้อะเวลานั่งกินข้าวคือกินข้าวแล้วก็นั่งดู
เท่ากับ upper แล้วก็เอาตัวแรกแล้วก็ดึงดึงดึงลากดึงลงมาเลย
คลิป YouTube ของตัวเองไป ไม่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 รู้จะดูช่องไหนแล้ว ดูช่องตัวเองดูคลิปตัวเองนั่งกินข้าวไปด้วยดูคลิปตัวเองไปด้วย
แล้วก็
กินข้าวอิ่ม
ลบตัวเล็กออกเลยเนาะเพราะมันไม่ได้ใช้ละ
มีความสุขกินข้าวเพลิน รู้สึกคลิปตัวเองทำให้เรากินข้าวได้อร่อยมาก คนอื่นเขาอาจจะมีช่องประจำที่ดู ตอนกินข้าว แต่ฉัน
โอ้เชี่ยมันต้องการ reference เหรอ
ตอนนี้ไม่มีช่องประจำแล้วอะไม่รู้จะดูอะไรก็เปิดคลิป
อ๋อ
YouTube ตัวเองดูแล้วก็ดูคลิปวนอย่างนั้น นั่งดูแล้วก็นั่งกินแล้วก็แบบอู้กูก็แบบ สมัยก่อนกูแม่งผมสั้นหน้าตาแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองเลยอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ไม่ดูแลตัวเองนะแค่ผมยาว <laughs> นั่งดูคลิปตัวเองตอนกินข้าวอร่อยดีมากอะ ตอบโจทย์ดี เหตุผลที่อยากกลับมาทำ YouTube อยากมีคลิปใหม่ลงช่องตัวเองเพื่อที่ตัวเองจะได้กินข้าว อร่อย แค่นั้น
อืม คือเขาทำตัวพิมพ์ใหญ่ได้ใช่ไหมแต่พอถ้าเขาลบลบไอช่องช่องนี้หายไปอ่ะมันจะแบบ
อืมเปิดเลยได้ก็
หายไปด้วยเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่มีช่องประจำตอนดูกินข้าวเปิดเลยดูได้ก็ดู
ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไงดีเพราะว่ามันไม่ใช่เทคอะแพรมันเป็นแบบฟังก์ชันเห็นไหม ก็เลยแบบชิบหายละ แล้วเขาร้านก็จะงงดีทำไมมันมีสองอัน เฮ้ยมันหายได้เฮ้ยมันหายได้แพรมันแบบซ่อนอ่ะ เฮ้ยมันซ่อนได้เออเห็นไหมหายไปเลย J A B C D เห็นไหม E หายไป ก็คือ E E E มันอยู่ตรงนี้แต่มันหายไปเพราะเขาซ่อน
บางทีเกมหรือตอนมาไลฟ์ช่วงเที่ยงก็ดูตอนกินข้าวไปด้วยเลย หนูก็ทำงั้นแต่หนู
แต่ในนั้น D มันจะแหว่งไว้
ไม่รู้ดิ ถ้านั่งดูไลฟ์แล้วก็กินข้าวไปด้วยอย่างเงี้ย
ได้ได้
มือมันจะไม่อยู่สุขมือมันจะต้องพิมพ์สรุปกินข้าวไม่หมด
อืม
ก็เลยโอเครู้ละถ้าดูไลฟ์สดตอนกินข้าวไปด้วยมันจะแบบ
มีปัญหาอย่างหนึ่ง ร้านเขาจะก๊อปไม่ได้เห็นไหมถ้าร้านก๊อปก็จะเป็นสูตรอย่างเงี้ย
ข้าวไม่หมด
โอ้เชียแบบ <laughs> เราต้องนั่งพิมพ์ใหม่หมดเลย มันเป็นสูตรอะแต่แบบเข้าใจร้านเขาก๊อปไม่ได้
ข้าวหมดชามไม่คิดมาก
แบบ แบบที่แบบว่าร้านก๊อปได้นะ อ๋อโอเคมันมีแบบ เป็น list ใน control Q อืม
ไลฟ์จบก็กินอันอันเหลือในชาม จริงๆคือใน YouTube อะ มันน่าจะต่อจอแล้วก็ไลฟ์สดขึ้นวาดรูปได้แหละ ถ้าเกิดฉันไลฟ์สดแล้วก็วาดรูปอันเนี้ยของ TikTok อะ บอกเลยฉันบิน ฉันโดน แต่ใน YouTube อะไม่ เพราะงั้นถ้าจะไลฟ์สดวาดรูปทีก็ต้องดูแพลตฟอร์มด้วย ปกติแบบ
ลาก่อนข้อมูลส่วนตัวทั้งหมด memory หมด
แต่ฉันไม่รู้ไงว่า YouTube ทำไง <chuckles> ถ้าไลฟ์สด TikTok วาดรูปเมื่อกี้คือสไตล์วาดรูปฉันมันก็แบบว่าแล้วแต่วันด้วย บางวันอาจจะน่ารัก ถ้าน่ารักก็ไปไลฟ์ใน TikTok
โอเคใส่อะไรละแป๊บเดียว
ถ้างานไหนมันค่อนข้างที่จะติดเรตนิดหน่อยก็
ได้ละ อ่าเราก็จะมีตรงนี้นะคะแล้วก็จะ move ตรงนี้เลย
ก็อะไรคะก็ YouTube ถูก
แล้วก็นี้มา นี่ได้แล้ว
เรากลับมาอีกทีหนึ่งคนก็คงจะสงสัยกันอะอีนี่ใครวะแม่งเอ้ย
เนาะ
ผมยาวเวอร์
ใช่
กลับมาอีกทีเป็น transgender แล้ว เจ้าของช่องก่อนหน้าเป็นผู้ชายไม่ใช่หรออะไรเงี้ย
เคสมันมันเคสมันเคสมันมันต่ำมันมันไม่เท่ากันมันก็นับว่าเป็นต่างนะเขาก็เลยแบบว่า เขาก็เลยแบบว่า this this will be convert to lowercase so A B C กับ
เดี๋ยวไปละ
A B C D match อ๋อถ้าถ้าเกิดเป็น
บ๊ายบาย อ่า
case insensitive มันจะทำให้ list มันเท่ากัน เอาไว้เอาไว้ครับ